หากถามว่า ใครคือผู้ที่พ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง คำตอบในทางพุทธศาสนา ไม่ได้ชี้ไปที่ผู้มั่งมีหรือผู้มีอำนาจ แต่กลับชี้ไปยังพระอรหันต์ผู้ที่ดับกิเลสได้หมดสิ้น แล้วเราจะเข้าใจคำว่า ดับกิเลสได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความต้องการ และความผูกพัน ลองหลับตา นึกถึงไฟกองหนึ่งที่ลุกไหม้อยู่กลางป่า หากเรายังเติมฟืนเข้าไป ไฟย่อมไม่ดับ แต่หากเราค่อยๆหยุดเติมฟืน ปล่อยให้ไฟนั้นหมดเชื้อ ไฟย่อมมอดลงในที่สุดกิเลสในใจเรา ก็เป็นเช่นนั้น มันเผาใจเราให้ร้อน ให้ทุกข์ ให้เร่งรีบ ให้แสวงหา แต่พระอรหันต์ท่านค่อยๆหยุดเติมฟืนแห่งความอยาก จนจิตเย็นลง ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงพระอรหันต์หลายนาม บางท่านเคยเป็นโจร บางท่านเคยเป็นคนหลงผิด บางท่านเคยร่ำรวยหลงตน บางท่านเป็นหญิงสาวผู้เต็มไปด้วยความเศร้า พวกเขาไม่ใช่คนวิเศษมาจากไหน แต่เป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเรา เพียงแต่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และกล้ายอมรับความจริง ลองนึกถึง ตอนที่เรากำลังโกรธอย่างรุนแรงกับใครสักคน ลมหายใจขาดช่วง หัวใจเต้นแรง มือไม้สั่น นั่นคือไฟของความโกรธ ที่กำลังเผาใจ ถ้าในขณะนั้นเราหยุด หายใจลึกๆ แล้วไม่เติมฟืนแห่งการโต้เถียงเข้าไป ความโกรธค่อยๆมอด ความสงบก็ค่อยๆมาแทนที่ พระอรหันต์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ไม่โกรธ แต่เป็นผู้ที่ไม่มีแม้แต่เชื้อแห่งความโกรธ หลงเหลืออยู่ในใจเลย ไม่มีแม้แต่การอยากเอาชนะ ไม่มีแม้แต่เงาของความหวงแหน ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน เพราะรู้แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง มีเรื่องของพระมหากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง วันหนึ่งท่านเดินบิณฑบาตผ่านหมู่บ้านที่ยากจน แม้ไม่มีใครใส่บาตรเลย ท่านก็ไม่ทุกข์ใจ เพราะท่านไม่ได้เดินเพื่อหวังจะได้อาหาร แต่เดินเพื่อเจอธรรมะที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ บางครั้ง ธรรมะไม่ได้อยู่ในบทสวด แต่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่า หากใจเรารู้จักฟัง เปรียบเหมือนการยืนกลางลานกว้าง แล้วปล่อยให้ลมพัดผ่านหน้า หากใจไม่เร่าร้อน เราจะรู้สึกถึงความเย็นของลม พระอรหันต์จึงเป็นผู้ที่ปล่อย ให้ทุกสิ่งผ่านใจโดยไม่เหนี่ยวรั้ง ไม่มีการสะสม ไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีแม้แต่การคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างใด เพราะท่านเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง แล้วเราล่ะ อยู่กับความไม่เที่ยงได้หรือยัง ทุกครั้งที่ผิดหวัง เคยถามตัวเองไหมว่า เราเสียใจเพราะสิ่งนั้นหายไป หรือเพราะใจเรายังไม่พร้อมจะปล่อยเขาไป การพ้นทุกข์จึงไม่ใช่การได้สิ่งใหม่ แต่คือการไม่ยึดกับสิ่งเดิม มีหญิงคนหนึ่งชื่อปุณนา เคยถูกกดขี่ ถูกดูหมิ่นในสังคม แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เพียงไม่กี่ประโยค ใจของเธอคลี่คลาย เธอหยุดเกลียด หยุดโกรธ หยุดเรียกร้อง และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นความเข้าใจ เธอสำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยจิตใจที่ไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน แต่เปลี่ยนจากการเห็นโลกตามที่มันเป็น ในชีวิตประจำวัน เราไม่ต้องรอให้ถึงวันใดวันหนึ่งเพื่อฝึกจิต ฝึกการปล่อยวางได้ตั้งแต่ตอนล้างจาน ตอนถูกตำหนิ ตอนรถติด ตอนคนที่เรารักไม่เป็นอย่างที่หวัง เพราะทุกสถานการณ์ มีบทเรียนเล็กๆซ่อนอยู่ ไม่ใช่เพื่อให้เราทุกข์น้อยลงเท่านั้น แต่เพื่อให้เราค่อยๆเห็นว่า ทุกข์นั้นไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราเลย พระอรหันต์จึงไม่ได้เป็นเพียงผู้มีธรรมลึกซึ้งในหัวใจ แต่คือผู้ที่เข้าใจโลกด้วยใจที่ว่างเบา ไม่ยึด ไม่ถือ ไม่สะสมทั้งความสุขหรือความทุกข์ไว้เลย หากเรารู้จัก เฝ้าดูใจตัวเองอย่างซื่อสัตย์ในแต่ละวัน แม้ไม่เป็นพระอรหันต์ในวันนี้ แต่ก็กำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดียวกับท่านทีละก้าว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แค่ไม่ย้อนกลับไป เติมฟืนให้ไฟเผาใจตัวเองอีก ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในทุกลมหายใจ ทุกวันคือโอกาสใหม่ ทุกความรู้สึกคือครูผู้สอน และทุกความว่างเปล่าที่ใจเริ่มยอมรับได้ คือแสงแรกของความหลุดพ้น ที่ค่อยๆปรากฏ ถ้ามองให้ลึกลงไปอีก การที่พระอรหันต์พ้นจากความทุกข์ได้จริง ไม่ใช่เพราะท่านไม่มีเรื่องทุกข์เกิดขึ้นในชีวิต แต่เพราะท่านไม่มีใจที่จะทุกข์กับมันอีกต่อไป เหมือนกับคนที่เลิกดื่มน้ำเค็ม แล้วหันมาดื่มน้ำใส ความกระหายเดิมยังมีอยู่ แต่ทางที่เลือกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราทุกคนล้วน เคยผ่านความเจ็บปวด เหงา เสียใจ อิจฉา โกรธ หวัง ล้มเหลว ดีใจ หรือผิดหวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเลว หรือคนบาป มันทำให้เราเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ต่อไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่า เราจมอยู่ในความรู้สึกเหล่านั้นนานแค่ไหน ยึดถือมันแน่นแค่ไหน และกล้ายอมรับความจริงได้มากเพียงใด พระอรหันต์ในพระไตรปิฎกไม่ใช่รูปแบบเดียวกัน ไม่ได้มีเพียงแต่ผู้ที่นั่งสมาธิในป่า หรืออยู่ในถ้ำ มีทั้งพระที่เคยมัวเมาในชีวิตทางโลก นักรบที่ละอาวุธ แล้วหันเข้าสู่ทางธรรม สตรีที่เคยใช้ชีวิตกลางความเจ็บปวด จนวันหนึ่ง เปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นเป็นสติ เป็นปัญญา แล้วเปลี่ยนทั้งชีวิตให้สงบ เปรียบเหมือนคนที่เดินหลงทางในป่า หากวันหนึ่งได้ขึ้นที่สูง มองลงมาด้วยมุมมองใหม่ จึงเห็นว่าเส้นทางที่ตนเดินผ่านมานั้น เต็มไปด้วยทางออกมากมาย แต่ในตอนที่ยังอยู่ในความกลัว เราไม่เคยมองเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงหน้า พระอรหันต์ไม่ใช่คนเก่ง ที่เกิดมาพร้อมความรู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่เรียนรู้จากทุกความผิดพลาด คนที่กล้าเผชิญกับเงามืดในใจตนเอง โดยไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป คนที่รู้ว่าทางออกจากความทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนคนอื่น แต่เริ่มจากเปลี่ยนวิธีมองของตนเอง เช่นเมื่อเกิดความโกรธ ถ้ารู้เท่าทัน ก็เหมือนเราวางถุงทรายลง ไม่แบกไว้ให้หนักอีกต่อไป ถ้าเกิดความโลภ รู้เท่าทัน ก็เหมือนปล่อยเชือกที่รัดตัวเองไว้มานาน เมื่อเกิดความอิจฉา รู้เท่าทัน ก็เหมือนเปิดหน้าต่าง ให้แสงสว่าง เข้ามาในห้องที่มืดมานาน ทุกอย่างเริ่มต้นที่การรู้ทัน ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนมีโอกาสเป็นผู้ฝึกฝน เหมือนพระอรหันต์ได้ ไม่ใช่ด้วยการหนีโลก แต่ด้วยการอยู่กับโลกอย่างไม่หลง โลกมีเสียงดัง เราก็ไม่ต้องปิดหู แต่ฝึกฟังโดยไม่สะเทือน ฝึกใช้สายตาเห็นโดยไม่ยึด ฝึกสัมผัสความสุข โดยไม่เผลอใจ ฝึกเผชิญความทุกข์โดยไม่ตีค่าเกินจริง เหมือนกับน้ำที่สะอาดเมื่อหยุดกวนตะกอน ใจก็เช่นกัน หากไม่เร่งปรุงแต่ง หากไม่เร่งเอาชนะกันในความคิด ใจก็ค่อยๆใสขึ้น วันหนึ่งใจที่ใสพอ ก็จะมองเห็นความจริงว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อให้เราเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ที่ลึกกว่าการพูดปลอบใจทั่วไป พระอรหันต์พ้นทุกข์ เพราะไม่เผลอ เข้าไปเป็นเจ้าของความทุกข์นั้นอีกต่อไป สิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น เช่นฉันโกรธ ฉันเจ็บ ฉันดี ฉันแย่ ล้วนเป็นเพียงคำที่เราผูกติดกับตัวตนของเราไว้ พระอรหันต์ตัดคำเหล่านั้นออก เหลือเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครต้องสะสม ไม่มีใครต้องสานต่อ หากเราหัดดูใจตนเอง เหมือนดูเมฆบนท้องฟ้า แทนที่จะเป็นเมฆนั้นเสียเอง ใจก็จะเบาขึ้น แล้วเราจะรู้ว่า ความพ้นทุกข์ไม่ได้ไกลจากเราเลย อยู่ที่ว่าเราพร้อมจะวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงเมื่อไหร่ วันนี้อาจยังไม่ใช่วันสุดท้ายของความยึดมั่น แต่ทุกวันที่รู้ตัว ทุกวันที่กล้ายอมรับความจริง คืออีกหนึ่งก้าวสู่ความเบาสบายของจิตใจ เป็นอีกหนึ่งลมหายใจ ของคนที่กำลังเดิน ไปในทางที่พระอรหันต์เคยเดินมาแล้ว ไม่ต้องวิ่งตามท่าน ขอแค่เดินในทิศเดียวกัน โลกภายนอกจะเปลี่ยนหรือไม่ ก็ไม่สำคัญเท่าใจที่เริ่มรู้จักพอ ใจที่เริ่มปล่อย ใจที่เริ่มอภัย ใจที่เริ่มมองทุกอย่างเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป พระอรหันต์ในพระไตรปิฎกจึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน หากเรายังมีลมหายใจ และใจยังไม่หยุดแสวงหาความจริง เมื่อเข้าใจแล้วว่า พระอรหันต์ไม่ได้เป็นเพียงบุคคลในตำนาน ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่แสงสว่างที่ลอยอยู่เหนือหัวเรา แต่คือมนุษย์ธรรมดาที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ใจเริ่มสงบจากความดิ้นรน ใจเริ่มเบาจากการยึดถือ ใจเริ่มอ่อนโยนจากการมองเห็นตามความเป็นจริง จึงไม่ใช่เรื่องเกินเอื้อม หากเราจะเริ่มต้นฝึกฝน ตามแนวทางเดียวกัน ลองนึกถึงตอนที่ใครบางคนตำหนิเราโดยไม่เป็นธรรม หัวใจที่เจ็บจี๊ดขึ้นมาในทันที นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม แต่หากเรารู้ทัน และไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบสร้างเรื่องในหัว ไม่รีบชี้ผิดชี้ถูก แล้วเฝ้าดูความรู้สึกนั้น เปลี่ยนแปลงไปภายในใจ นั่นคือการฝึกวาง นั่นคือการเห็นธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ไม่ต้องรอถึงป่า ไม่ต้องรอถึงวัด บางครั้งแค่เรานั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองผู้คนผ่านไปมา เราก็สามารถเห็นธรรมมาได้ หากเราไม่เร่งตัดสินใคร ไม่เร่งวางบทสรุปให้โลก ใจที่เปิดรับ และรับฟังชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่เรียกร้องให้เป็นอย่างที่เราต้องการ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความพ้นทุกข์ มีชายชราอยู่คนหนึ่งในพระไตรปิฎก ท่านเคยติดการพนัน ชอบดื่ม ชอบหลอกลวงผู้อื่น จนวันหนึ่งชีวิตถึงจุดต่ำสุด จึงเริ่มเดินเข้าหาพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพื่อขอปาฏิหาริย์ แต่เพียงเพื่อขอฟังความจริง ที่ไม่เคยมีใครพูดกับเขาอย่างซื่อตรง เมื่อได้ยินว่า ความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากใจที่หลง ท่านไม่ได้ตอบโต้ ไม่ได้โต้แย้ง แต่เงียบ และเริ่มเปลี่ยน นั่นแหละคือหัวใจของพระอรหันต์ ไม่ได้เกิดจากการรู้มาก พูดเก่ง หรือมีอำนาจ แต่เกิดจากใจที่ยอมเปลี่ยนโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข ใจที่ยอมวางโดยไม่ต้องเอาชนะอะไรอีกแล้ว หลายคนอาจคิดว่าเส้นทางนี้ยาก ต้องละโลก ต้องบวช ต้องนั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมง แต่ความจริงคือ พระพุทธเจ้าทรงเปิดทางไว้ให้ทุกคน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ขอเพียงไม่หยุดตั้งคำถามกับใจตัวเองว่า นี่คือทางที่พาเราไปสู่ความสุขจริงหรือ หากคำตอบคือไม่ แสดงว่าเรากำลังเดินผิดทาง ไม่ว่าทางนั้นจะดูดีแค่ไหนในสายตาคนอื่น ความสงบในใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีหรือไม่มีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรายังอยากเพิ่ม อยากแก้ อยากจับ อยากยึดอยู่หรือเปล่า คนที่ยิ้มได้แม้ไม่ได้ดั่งใจ คือคนที่ใกล้ธรรมมากกว่าคนที่พูดธรรมมาได้เป็นร้อยบท คนที่ให้อภัยได้แม้ยังเจ็บ คือคนที่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงมากกว่า คนที่เทศเรื่องอนิจจัง คนที่เลือกเงียบในวันที่ใครๆลุกขึ้นตะโกน คือคนที่เริ่มเข้าใจว่า การไม่ชนะใครเลยอาจคือชัยชนะที่แท้จริง ดังนั้นการพ้นทุกข์ไม่ใช่แค่เป้าหมายสูงสุดของพระอรหันต์ แต่คือเส้นทางที่เราทุกคนกำลังเดินอยู่ทุกวัน ถ้ารู้ทัน ถ้ากล้ายอมรับ ถ้าฝึกใจให้เห็นความจริงได้แม้เพียงชั่วครู่หนึ่ง นั่นก็เป็นการเข้าใกล้พระอรหันต์อีกหนึ่งก้าว ความเบาของจิตใจ ไม่ได้เกิดจากการหลีกหนีโลก แต่มาจากการอยู่กับโลกโดยไม่ยึดถือ ความสุขที่ไม่ผูกติด ไม่เปราะบาง ไม่ต้องแสวงหาใหม่ทุกวัน นั่นแหละคือของจริง และความพ้นทุกข์ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้ได้ แต่คือของขวัญ ที่เรามอบให้ตัวเองด้วยการปล่อยทุกอย่าง ที่ไม่จำเป็นลงอย่างอ่อนโยน เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า ฝึกใจใหม่ได้ทุกลมหายใจ ไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ในวันนี้ ขอเพียงไม่ปฏิเสธทางแห่งการดับทุกข์ เส้นทางนั้นก็จะค่อยๆพาเราไปถึงความสงบที่แท้จริงในที่สุด แต่ละก้าวที่เราเดิน ไม่จำเป็นต้องก้าวให้ไกลหรือเร็วเสมอไป หากเป็นก้าวที่รู้ตื่นและเบาใจ นั่นย่อมมีค่า มากกว่าการวิ่งโดยไม่รู้ทิศ การเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ จึงไม่ใช่เรื่องของการเก่งขึ้น แต่เป็นเรื่องของการรู้จักพอ รู้จักหยุด รู้จักฟัง รู้จักวาง และรู้จักว่าง ใจที่เคยยึดมั่นในความคิดของตนเองว่า ต้องอย่างนี้เท่านั้นจึงจะถูก หากวันหนึ่ง สามารถวางความเชื่อเหล่านั้นลง แล้วมองโลกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวัง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงลึกในจิตใจ ที่แม้ไม่มีใครเห็น แต่คือรากฐานของความหลุดพ้น ลองสังเกตเวลาที่เราเสียใจ เพราะใครบางคนพูดไม่ดีกับเรา ใจที่ยังยึดถือคำพูดนั้นไว้ ใจที่ยังเอามาคิดซ้ำ ใจที่ยังหาคำตอบว่าทำไมเขาทำแบบนั้น คือใจที่ยังไม่ยอมปล่อย แล้วเมื่อใจยังไม่ปล่อยทุกข์ก็ยังอยู่ตรงนั้น พระอรหันต์คือผู้ที่เห็นชัดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็เกิดไปแล้ว ไม่ยึด ไม่ดึง ไม่ปั้นแต่ง ไม่ขยายให้ใหญ่ขึ้นด้วยอารมณ์ ท่านจึงพ้นทุกข์ได้จริง เพราะท่านไม่ฝืนธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เปรียบเหมือนใบไม้ที่ปลิวตกลงบนผิวน้ำ หากเราไม่เอามือไปกวนน้ำ มันจะลอยไปตามทางของมันเงียบๆ หากใจเราว่างพอ ความทุกข์ที่ลอยเข้ามา ก็จะลอยผ่านไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย พอเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกวันที่ผ่านไป ไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตไปวันหนึ่ง แต่คือโอกาสให้เราได้ฝึกวาง ฝึกเห็น ฝึกยอมรับ ฝึกคืนความเบาให้กับใจ ฝึกใจกับเรื่องเล็กๆก่อน เช่นเวลาถูกขัดใจ เวลาถูกตำหนิ เวลาคิดถึงอดีต หรือวิตกกับอนาคต เพราะในความธรรมดาของแต่ละวันนั้น เต็มไปด้วยพื้นที่ให้เราได้ฝึกจิตอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่พ้นทุกข์ ไม่ใช่ผู้ที่มีชีวิตไม่มีปัญหา แต่คือผู้ที่ไม่แบกปัญหาไว้อย่างเคย ไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือผู้ที่ไม่ติดอยู่กับอารมณ์นั้น ไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีความคิด แต่คือผู้ที่เห็นความคิด แล้ววางความคิดนั้นอย่างไม่ยึดถือ ไม่ใช่ผู้ที่มีแต่ความสุข แต่คือผู้ที่เห็นทุกข์ แล้วไม่กลัวทุกข์อีกต่อไป หัวใจของการเป็นพระอรหันต์จึงไม่ใช่เรื่องของการแสวงหา แต่คือการเรียนรู้ที่จะไม่สะสม การไม่สะสมความคิดโกรธ ไม่สะสมความคิดอยากไม่สะสมความคิดกลัว ไม่สะสมความดีความชั่วไว้เป็นตัวตน เหมือนเราเดินแบกของหนักไว้บนหลังมานาน วันหนึ่งเราหยุด หันกลับไปดู แล้วพบว่า สิ่งที่แบกอยู่นั้นไม่มีความจำเป็นเลย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ พระอรหันต์ไม่ใช่ผู้ที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในชีวิต แต่คือผู้ที่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วต่างหาก และเมื่อไม่มีสิ่งใดต้องไขว่คว้า ใจก็กลับคืนสู่ความว่างเบา เย็น สงบ ปลอดภัยจากการดิ้นรน ไม่ใช่สงบจากโลก แต่สงบจากการยึดโลกไว้ในใจ ขอเพียงเราไม่ลืมว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใจเรา แต่มาเพื่อให้เรารู้จักใจตัวเองมากขึ้น และขอเพียงเราไม่หลงกลความคิดว่า เราจะไม่มีทางหลุดพ้นได้เลย เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายในพระไตรปิฎกก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเดียวกับเรา เพียงแต่วันหนึ่ง ท่านยอมหยุดแล้วหันมาฟังใจตัวเองอย่างจริงจัง แล้วถามว่า เราพร้อมจะทำเช่นนั้นหรือยัง หากคำตอบคือ พร้อมจะลองแม้เพียงก้าวเล็กๆ เส้นทางของพระอรหันต์ก็อาจเริ่มต้นที่ใจเราตั้งแต่วันนี้